นี้ที่ใช้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วเราจะเอาให้ดูนะคะ ยางก้อนถ้วยมันเป็นยังไงนะคะ ยางจะแข็งมากเลยนะคะ เดี๋ยวครูกุ้งจะแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ยางแกะแข็งมากเลยเห็นไหมคะ ยางก้อนถ้วยค่ะ เรามาดูอีกดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างครูกุ้งจะแกะให้ดูนะคะ หลังจากที่เขาไม่ได้ปิดหน้ายางเลยนะคะ เห็นไหมคะ ยางก้อนถ้วยจะแข็งมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะไม่ค่อยมีน้ำเลี้ยงเลยนะคะ มาเรามาดูต้นต่อไปดีกว่านะคะ เห็นไหมคะ แข็งดีมากเลยนะคะ การใช้ปุ๋ยน้ำของเราจะทำให้ยางก้อนถ้วยแข็งขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ยางของเราก็จะเหลวนะคะแต่ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวครูกุ้งแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ความแข็งของน้ำยางนะคะ ถ้าเราใส่ ปุ๋ยน้ำแล้วจะทำให้แข็งตัวดีเห็นไหมคะ ถ้าเราไปเอา ยาเร่งนะคะ จะทำให้ก้อนยางนี้นิ่มนะคะ ไม่แข็งตัวแบบนี้ ท่านไหนอยากได้ยางก้อนถ้วยที่แข็ง แล้วก็มีน้ำหนักแบบนี้ให้ใช้ปุ๋ยน้ำของเราได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะครูกุ้งแก้ปัญหายางหน้าตายจ้าสวัสดีทุกท่านค่ะ